สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ยาว ลูกหยีทะเลาะหม่ำชีวิตดิ่งก่อนออกวงการตลก ครั้งหนึ่งชายคนนี้เคยไปยืนอยู่จุดสูงสุดของวงการตลกและยังได้แสดงภาพยนตร์และละครทีวีหลายเรื่องสำหรับตลกชื่อดังยาว ลูกหยีหลังห่างหายจากวงการบันเทิงเขาได้ไปใช้ชีวิตกับครอบครัวณบ้านเกิดอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรและก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยเปิดใจว่าผมประสบความสำเร็จในอาชีพเซลล์มากเพราะสินค้าขายดีบางทีขายจนหมดโกดังทำอยู่หลายปีพอมีเก็บจึงรวบรวมเป็นสินสอดไปสู่ขอคุณพิชยามาเป็นคู่ชีวิตอยู่กินกันมาจนถึงทุกวันนี้หลังจากลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวเขายังทำอาชีพเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าออกบูธตามห้างอีกราวสองปีกระทั่งหม่ำจ๊กมกตลกรุ่นพี่ซึ่งขณะนั้นยังเป็นลูกน้องในคณะตลกเทพโพงามไปพบปะเข้าจึงเอ่ยปากชักชวนให้เปลี่ยนอาชีพหน้าที่ในคณะตอนอยู่กับคุณหม่ำคือขนของเก็บอุปกรณ์ชิงฉาบวิกผมจนกระทั่งปีสามเก้าตัวเล่นขาดเลยได้ขึ้นไปบนเวทีแต่ยังไม่ได้เล่นอะไรมากเพราะเล่นไม่เป็นแต่พออยู่ไปสัก สามถึงสี่ ปีเริ่มซึมซับมุกต่างๆจนเกิดความคิดอยากเป็นนักแสดงตลกตอนเป็นเซลล์มีรายได้วันละสองร้อยห้าสิบบาทแต่เป็นนักแสดงตลกตอนนั้นรายได้อย่างต่ำๆวันละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทแล้วจะไปทำงานอะไรที่มีรายได้ดีเหมือนเล่นตลกไม่มีแล้วตลกหลายคนมีบ้านมีรถผมเลยตั้งใจสักวันหนึ่งต้องเป็นตลกให้ได้ร่วมงานกับหม่ำจ๊กมกอยู่ได้ราวสามปีเศษก็จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเมื่อหยองลูกหยีดาวตลกรุ่นพี่ลาออกจากคณะสีหนุ่มเชิญยิ้มและชักชวนให้คุณยาวมาร่วมตั้งคณะตลกด้วยกันซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของฉายายาว ลูกหยีที่ใช้หากินมาจนถึงปัจจุบันกว่าที่ผมจะมีตังมีธุรกิจมีชื่อเสียงได้อย่างทุกวันนี้ไม่รู้ว่าผมล้มมาแล้วกี่ครั้งตอนนั้นผมอยู่กับภรรยาอยู่กับลูกแต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันผมเข้ามาหางานทำที่กรุงเทพแบบมีเสื่อผืนเดียวหมอนก็ไม่มีมาได้งานเป็นเด็กอยู่ในคณะตลกหม่ำจ๊กมกยาว ลูกหยีทำทุกอย่างตั้งแต่ขนเครื่องดนตรีเก็บชุดเก็บวิกล้างถ้วยล้างชามขนตู้ทำงานจนเก็บได้ส่วนหนึ่งผมก็เลยกลับบ้านเพื่อที่จะไปหาเขาเกือบปีที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เขาก็บอกทุกคนว่าเขารอผมอยู่คนเดียวผมซึ้งในน้ำใจเขามากทั้งอดทนทั้งขยันทำงานเย็บผ้าไปด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ